สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ อีสานคนบ้านป่าครับผมมื้อนี้ก็มา นำเสนอครับ เมนูบ้านๆครับ คั่วหนูครับ มาเบิ่งวิธีทำกันเลยครับผม หยังคั่วหนู
คั่วหนู
ใส่ผักหยังแหน่นี่
คัน
ผัก
ใส่ผัก
แกนขม
ใส่ผักขมทง ครับ ผักใส่ใส่บ่น่ะผักใส่
เขาเอิ้นผักอีหยังพวกนี้
มะระขี้นก
ผักแจ่นขม
มะระขี้นก
นี่ยอดมะระ
เอิ้น อ่า
มาลายกินนกกับหมากมันนี่
ก็สิใส่พริกสด ใส่พริกสดตะไคร้ อิหยังก็ใบ ตะเภา หลายอย่างส่วนผสมหลายอย่าง
เอาล่างอีกสักกันเด้อ แม่บ่กินน้ำเด้กินบ่เป็น
ใส่แบบพริกสดเห็ดลูกโดดมันพริกสดเอาหน่วยใส่
เอาหน่วยอ่อนใส่ ตำหมู่บ้านแซ่บอยู่กิน
ตะไคร้
หน่อย
ใส่ตะไคร้ใส่หัวกระเทียมใส่ หัวหอม ใส่ผักชี ชีเหล้า ใบมะกรูด
มีอด
หน่วย หน่วยใหญ่หลายมันก็
อยู่ในหลายมันก็บ่แซ่บ
ต้องใส่หน่วย
ยกมือว่านนี่แซ่บไปได้ล่ะ
ต้องใส่หน่วยน้อยๆสดคำอยู่หน่วยเลย
เอาไม่แก่ บ่เอาดอก เดี๋ยวเวลาเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดอัน ปิดทางเลยเหรอ ทางปลูกโหระพา
เอาออกมาเลย
เอาไปคั่วให้ก่อนนะ
อืม คั่วซะกัน คั่วสุกๆเราจังค่อยเอาน้ำหยอด จังค่อยเอาผักใส่ น้ำปลาน้ำปลา น้ำปลา
น้ำปลา
อันนี้น้ำปลาร้า
ใส่เลยกาวหลุด
ผงชูรส
คั่วให้มันแห้งแล้วก็เติมน้ำ
เนี่ย
คั่วให้มันสุก
คั่วให้มันสุกมัน แล้วก็เติมน้ำใหม่ มันหอม ไปเลย เออ
ใส่ใบกะเพราลงไปเพื่อมีกลิ่นหอมจักหน่อยครับ
มีหลายบ่มีใส่หมดบ่
ทำนั้นก่อนก็ได้
ทำนี้นะ
ที่มึงรู้ได้ปรุงเพิ่มบ่
เอาปรุงอะไรบ้าง ชิมมือชิมดู พอดีละว่ามันพอดีละ ว่าไป
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
ว่าจานบอกเขาใส่ ตัว ตัวมันก็ดู นี่ ราเกิดออกดังหวนเลย เออ นี่ก็ไปห่างก็ได้ที่ผู้เอื้อนไปเอาไหม เอาพนักว่า เป็นสมมติว่า เนาะ ร้านบัตร